อยากเหมือนกันนะเนี่ย อยากข้าวค่ะหิวข้าว <laughs> โอ้ยในลอดอุโมงค์ ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล จักรยานนะต่อไปเส้นทางของเรานะทุกคน เราจะขับขวานะ คนอื่นเข้ามาซ้ายประมาณเนี้ย เนี่ยบรรยากาศ อึมครึม โอ้ยเหนื่อยมากเลยพี่น้อง สามีก็ไม่รู้เป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้ เนี่ยอีก12 นาทีแล้วทุกคน อันนี้เป็นต้นอันลูกอันนั้นนะ พี่ตาเก็บกินทุกปีเนี่ย มันจะออกไปเปรี้ยวเหมือนเม็ดเหมือนลูกอะไรนะ นี่ค่ะสวยงามเหมือนนะทุกคน มันจะมืดเนาะมันแสงสว่างมันยังไม่ออกค่ะ มันจะมืด รถขนน้ำมัน อันนี้ก็ไปอันนี้ขาย ร้านค้าขายรถยนต์ อันนี้บริษัท อาณา คุณยายอมรอยู่ตรงนี้อ่ะ FC อ่ะ FC ของพี่ตานะเขาทำงานในบริษัทเขาอยู่ตรงนี้ค่ะ พี่อมรชื่อพี่อมร พี่อมร เพชรบูรณ์หรือเปล่าก็ไม่รู้นะใช่เพชรบูรณ์เออ เอ๊ะไม่ใช่บ้านยายยุพินนะ เดี๋ยวบ้านหมู่บ้านพี่ตาอยู่นู้นเห็นไหม หมู่บ้านพี่ตาจะหนาวกับหมู่บ้านอื่นนะทุกคน เพราะมันอยู่ทางภาคเหนือเนาะ มันออกไปทางภาคเหนือสายข้าวสามีโทรมาพอดีสายข้าวสามีโทรมาพอดีเลย นางบอกว่ารถนางสตาร์ทได้แล้ว พี่ตาก็ <laughs> พี่ตาก็มาถึงครึ่งทางแล้วนะทุกคนเนาะ โอ้ยเนี่ยไม่หน้าแดงหมดเลยอันนี้ยังไม่หนาวเท่าไหร่นะทุกคน ตอนเช้าอ่ะหนาวมากเลยค่ะทุกคนเจ้าค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวพี่ตาก็จะลงแล้วเนาะทุกคนเนาะ เนี่ยเป็นป่าหมดเลยตรงนี้เป็นป่าแล้วพี่ตาก็มาทุกเช้านะ ปั่นจักรยานมาทุกเช้าตรงเนี้ย ตอนนี้เป็นถนนใหญ่เนาะ พี่ตาก็ปั่นมาตีสี่ ตีสี่ตีห้าก็พี่ตาก็ปั่นจักรยานมาเส้นนี้ตลอดเลย แต่หน้าร้อนไม่น่า แต่หน้าหนาวเนาะใครจะมาใครมาแอบเนาะใครจะมาแอบปล้นเนาะ ยืนก็หนาวจะตายห่าอยู่แล้วอะเนาะทุกคนเนาะ หนาวจะตายอยู่แล้วใครจะมายืนขืนข่มอะเนาะไม่มีหรอกนะหนาวเนาะอันนั้นก็ไม่นี่หรอกเนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวพี่ตาจะพากล้องหน้านะทุกคนนะ นี่ค่ะ เนี่ยเป็นป่าละเมาะหมดเลย แต่ข้างหลังตรงนี้ก่อสร้างผู้บ่าวก่อสร้างผู้บ่าวก่อสร้างให้ไม่ตื่นตีสี่ตีห้านะ มีแต่พี่ตากับเพื่อนอีกคนเนาะ อีกคนอยู่ในเมืองมาทำงานที่หมู่บ้านพี่ตา พี่ตาอยู่หมู่บ้านนี้ไปทำงานอยู่ในเมืองประมาณนั้นทุกคน เขาไม่เปลี่ยนสายงานให้กันเพราะว่า มันเป็นคนละหัวหน้าเนาะทุกคนเนาะ <coughs> โทษทีค่ะ ทุกคนจ๋า เฮ้ยมวยหลาย พี่ตาจะลงแล้วนะคะทุกคนเนาะขอบคุณขอบคุณนะ ขอบคุณทุกคนที่แวะมา ให้กำลังใจที่พี่ตาจูงจักรยานกลับบ้านนะทุกคนเนาะ ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ ถ้าพูดไทยไม่ค่อยรู้เรื่องก็อย่าว่ากันนะคะทุกคน พี่ตาก็พูดไทยไม่ค่อยรู้เรื่องเท่าไหร่ค่ะทุกคนเจ้าค่ะ พี่ตาเป็นชาวไทยใหญ่อยู่ในพม่าค่ะ เปิดตัวเป็นชาวไทยใหญ่อยู่ในพม่าค่ะทุกคน นี่ไง เดี๋ยวเราไปถึงสี่แยกไฟแดงตรงนี้เราจะลงแล้ว <coughs> สามีจะมารับตรงนี้ทุกคน พี่ตาอยู่หมู่บ้านตรงนู้นตรงป่าละเมาะตรงนู้นนะ กูเป็นผมอีตาแบบนี้เนาะขอโทษด้วยนะคะทุกคน ที่บริษัทพี่อมรอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ เห็นนิดเดียวดู บริษัทพี่อมร ก็จะลงตรงนี้แล้วก็ให้ผัวเปลี่ยน เอาจักรยานเอาขึ้นรถไปเนาะ เหนื่อยมากเลยค่ะ ไปแล้วนะคะ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆ ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ โอ้ยเหนื่อยแรงเหนื่อยแรง